มีFC จาก ออสเตรเลียบ่เอ้ยสวิตเซอร์แลนด์
สวิต
สวิตเซอร์แลนด์คุณหน่อยสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ คุณหน่อยสวิตเซอร์แลนด์เขามาให้ลำเขามาให้ลำแล้วก็จัดผลไม้ พอดีตอนเช้าเนี่ยพอดีตอนเช้า ช่างเขาก็มาแต่เช้า ช่างวีเขาก็มาแต่เช้า ก็มีลูกมือมา3คน แล้วก็มีช่างวีด้วย
อืมใช่
ไอ้ลูกมือสองคนแล้วก็ช่างวีเป็น3คนเมื่อวานเนี่ยเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็มี4คนเมื่อวานนี้มี3คนทีนี้ พอมาแล้วเนี่ยเขาก็จะทำงาน
เขาทำงานแล้วเขาทำไปก่อนแล้วเขาทำแล้ว
เขาทำงานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ติดเครื่องปั่นไฟ
เออเขาทำอยู่
ประเด็น อยู่ตรงนี้
อืม
ประเด็นอยู่ที่เครื่องปั่นไฟ
เออใช่
ประเด็นอยู่ที่เครื่องปั่นไฟว่าเครื่องปั่นไฟ เครื่องนี้นะครับ เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ เดี๋ยวจะพามาดู เครื่องปั่นไฟเครื่องนี้อันที่จริงแล้วเนี่ยเครื่องปั่นไฟ
มันยังใหม่อยู่เลย
เครื่องนี้
ใหม่
มันเป็นเครื่องที่ติดง่ายเพราะว่านาแต่ตั้งแต่นาแต่มาเนี่ย
ติดง่าย ไม่เห็นมันติดอันนั้นเลย
เขาติดตึ๊บครั้งเดียวสตาร์ทเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ด้วยนะครับมันไม่ใช่เครื่อง
แม่ เออมันได้แบตเตอรี่
ปั่นไฟเล็กๆเครื่อง
อือฮึ
ปั่นไฟใหญ่
ปั่นไฟ เขาก็ติดอยู่แต่ทีนี้เขาก็ติดใช้อยู่ทุกวันแต่เมื่อวานนี้เราก็รีบมาแต่เช้า เรานี่รีบมาแต่เช้าแล้วก็ช่างเขาก็รีบมาแต่เช้า
อืม ใช่ แมน
สร้างกับฟ้าเพราะสร้าง
อืม
เฮ้ากับฟ้าเพราะเฮ้าเพราะเราจะรีบลำเพราะว่ากลัวมันเสียงดัง
อือฮึ
กลัวมันเสียงดังก็เลย เมื่อวานจะไปเอาหมาน้อยด้วย
อือฮึ
ทีนี้
ใช่
ช่างเขาก็มาติด ช่างวีเนี่ย ติดเครื่องเนี่ย ติดเนี่ยประมาณน่าจะ10 กว่าครั้งนะ ก็เลยไปนั่ง
ใช่เขาบอกว่านั่นน่ะสิบ
ทีนี้ตาชาญก็เลยมาจากเชียงนาแกก็เลยว่าแกบอกว่ายังไง
กว่าครั้ง มา แกบอกว่า การเขาไม่ล่ำเซ็ตมันเครื่องมันจะไม่ติดเหรอวะ
อ๋อ
เออเขาล่ำซะก่อนอืม
เออเขาล่ำเสียก้อนถ้าเขาล่ำไม่เห็นเขาไม่ล่ำแล้วเครื่องสูงมันมีติดเดาะเราอะ
อืม อืม
เขาก็เลยให้เราลำ
อืม
คือ เขาติดก่อนที่เราจะรำอีกมันบ่ติดบัดเนี่ยสตาร์ทตรงเรียงตรงเรียงตรงเรียงอยู่
ติดก่อนติดก่อน ติดก่อนแต่ตาเลยบอกเขาว่าถ้าเขาลำไม่เสร็จเนี่ยมันมีติดให้เขาลำก่อนแล้วมาค่อยติด
อือฮึ
ทีนี้นาแต่ก็คิดว่าตาชาญเนี่ยตา
อืม
ห้าม
ชาญมาบอกเขาว่า อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องปั่นไฟอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องปั่นไฟเพราะว่า มันจะเสียงดังแต่
อย่า ขยับเข้าไปหาน้าแตอีกหน่อยสิ
ที่ไหนได้ ก็คือว่า ช่างเนี่ยเขาสตาร์ทไม่ติด
เขาสตาร์ทไม่ติด
เขาสตาร์ทบ่ติด
แมนเขาบอกว่าสิบเทือแล้วเขาสตาร์ทเขาไม่ได้ทาเฮ้าดอกเขาก็ยังทำงานเพราะเขา
อืม อืม
ทีนี้
อืมไม่เกี่ยวกันเนาะ
ไม่เกี่ยวกันอืม
ไม่เกี่ยวกัน ทีนี้ พอ พอเราก็จัดพานผลไม้อะไรเสร็จก็
จัดพานผลไม้เสร็จลำ
ลำเสร็จทีนี้ช่างวีเนี่ยขับรถปี๊ดออกไปแล้วออกไปแล้วช่างวีเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
น้าแต่นี่คิดว่าช่างวีนี่โมโหให้ตาชาญแล้ว เพราะว่าเขาจะทำงาน
เออ
ทางพี่กับสีล่ำเนี่ยป่ะเนี่ยอันนี้พูดตรงๆเลยเนี่ย
อืม
เขากับสีบริเห็นงานเขาก็บอกว่าเมื่อไรจะล่ำแล้วเมื่อไรสีล่ำ
นั่นแหละ
ทีนี้ <laughs> นี่มาอย่างนี้ คือ
เอามา
เครื่องปั่นไฟมันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วทีนี้ ช่างสองคนเนี่ยลูก ช่างวีลูกช่างวีก็กับอีกคนหนึ่งเขาจะรออยู่ตรงนู้น
ลูกช่างวี
เขาก็นั่งถ่า
ก็นั่งเบิ้งเฮาอยู่นั่งรอ
นั่งรอ นั่งรอนั่งรอว่า ถ้าลำเสร็จแล้วเครื่องมันจะติดไหม
อ่า
อืม
เพราะว่าเขามาสตาร์ทเนี่ยมันไม่ติด
เขาก็ลุ้น
อืม
เขาก็ลุ้นเพราะว่าตาชาญบอกว่ามันบ่ติดดอก
มันไม่ติดอ่ะ
ให้เขาลำซะก่อนมันยังสิติดละว่า
อืม
แม่นบ่
เราเว้าคือบ่จริงจังนี่แหม
คือว่า
เราก็คือเว้าเล่นนี่ละ
ก็เล่นแต่เฮาเนี่ยบ่ทันรู้ว่า
อืม
นึกว่าเขารอให้เราลำเสร็จแล้วเขาจะติดนึกว่าเครื่องมัน
เขายังไม่ติด
อ่า
ติดได้
เออเราไม่รู้เรื่อง
อืม
เราไม่รู้เรื่องเลย
เลย เราไม่รู้เรื่องเลย
พอลำอะไรเสร็จปั๊บ
เขามาติดสิ
ทีนี้ ลูกช่างวีเมื่อวานนี้ลูกช่างวีมาสตาร์ทมันก็ติดตึ้มเลยบัดเนี่ย
เดินมา
อืม
ติดตึ้ม
ติดสตาร์ทติดซื่อๆนี่แล้วเขาก็งง
อ่า สร้างวี ไปกราบเลย
อ๋อช่างวีไปกราบ เท้าคำเงินเลย
ไปกราบเลยเท้าคำเงินเลยไปกราบเท้าคำเงินแล้วก็ไปถ่ายรูป
ไปกราบเท้าคำเงินเลย อืม
เลยเมื่อวาน
แล้วก็เขาไปเที่ยวฮานอยด้วยนะ
อ๋อ
เมื่อคืนนี้น่ะ
เมื่อคืนไปฮานอยด้วย
2552อ่ะเต็มเต็มเลย
เต็มเลย
เออ
เออ เออ
แล้วทีนี้ น้าแต่เนี่ย
อืม
แล้วทีนี้น้าแต่ยังไม่สบายใจอีกว่า กลัวว่าตาชาญเนี่ยไปด่า
ไปว่าเขา
ไปหาม
ไป
อัน
ไปหามเขา
หามช่างไม่เฮ็ดเวียกบ่ข่อยก็เลยว่า
เออ
ไปเว้าเขาเฮ็ดหยัง
เออแมน
ยังหงุดหงิดตาชาญอยู่นะว่า
เออ
เขาจะเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปเพราะมันสิบ่แล้ว
อ่างานไผงานมัน
บ่เกี่ยวกันเฮาล่ำกับ
เฮากะล่ำ
เฮาก็ล่ำบ่เกี่ยวกับเฮาถ่ายคลิปดอก
แมน
เออ ในความคิดคิดว่าตาชาญนี่ห้ามเขาติดเดี๋ยวมันติดเหลืองหรือว่ามันเสียงดังเข้าไปในคลิป
ความคิดเฮา
ความคิดเฮา
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันสตาร์ทไม่ติด
อันที่จริงนี่
สตาร์ทไม่ติด
มันสตาร์ทไม่ติดเพราะว่า
อืม
ตาชาญที่แรกๆอ่ะเขากำลังสตาร์ทอยู่
เครื่องมันติด อืม
สตาร์ทมันดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตะลือตะลือ
แล้ว
ประมาณ
ตะลือ
10 ครั้งเนี่ย
แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ซ่าเขาดอกเฮาบ่ฮู้จักว่าเขาเฮ็ดหยัง
เรานั่งเฝ้า เรา นั่งเฝ้าเตาเฮ็ดหยังบุโอ้เราอัน เราเฮ็ดครัวไก่อยู่เตาไฟเราหลดเว้าขึ้นมาว่า
เออเราเออเราเฮ็ดเข้าไป
อัน คันเขาล่ำบ่แล้วซุมาสิอัน
มันจะ เรามาแล้วมันเครื่องมันบ่ติดดอก
จะไม่ติดดอก
เออ
ว่าเขาล่ำแล้วมันยังละติด
เขาลำแล้วเครื่องมันจะติด
เฮ้อเฮ้อเขาล่ำแล้วสะก้อนมันยังละติด
เขาก็เลยไปนั่งเบิ่งหมอลำ
เขาก็เลยไปนั่งถ่าซ่อมเบิ่งว่า
ตาชาญจะบอกอีหลีบ่
ถ่า เออสิอันเขาสิทานเว้าตอกตาซ่านให้หงายหงายหลังไปเลยว่า
ไงดังไปเลย
นี่เด้ล่ำแล้วแล้วก็คือจังบ่ติดน่ะนะ
บัดนี้เขามาแล้วก็ตึง
บัดนี้เขา เฮาก็ล่ำแล้วแล้วว่าเขาก็ยัง อัน มาติดเครื่องโลดแล้วมันก็ติดตึมโลดเมื่อวานนี่
เขายังบ่หกเขาก็ยังบ่เชื่ออยู่ไปแล้วเห็นสังวีมาแล้ว
ถามสังวีเนาะ
ไป ตามสังวีต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าช่างวีมา ถ้าเราขอสัมภาษณ์ช่างวีว่าอัน แมนอีหลีบอนะ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะ
แต่ว่ามาสองเทื่อแล้วยายก็ถามยายสมควรก็ถามกับแม่อีหลีแล้ววะ
แม่นอีหลียายก็ถามกับแม่น
ถามแล้วก็อัน ยายก็ถามแล้วก็นาฝนก็ถามอีกตอนนั้นเมื่อวานนี้เขายังบ่ทันอันนั้นข้องใจนะผลมันเบิ่งค่อยข้องใจเขาสิไปถาม
แล้วผมก็ไปถาม
ถามแล้วก็ มันไม่ติดเพิงนี่นะมันก็ว่าจังซี่แล้วไม่ติดเพิงนี่นะ
อืม
แล้วช่าง
สิบเถอก็ไม่ติด
เออ
ก็ไม่เชื่อก็เนาะเราก็จะเชื่อ
แล้วช่างวีไปจุดธูปไหว้บอก
ไม่ไปจุดธูปที่เรานี่แหละที่เราถ่ายที่นาแต่จุดนะช่างวีก็เลยไป
ไปเอา อ๋อ อ๋อ
ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปช่างวีก็เลยถามว่าใครจุดย่าก็เลยบอกว่านาเต
ไปให้ดู
เขาก็เลยถ่ายไว้
อ๋อ
เพิ่นก็เลย
อ๋อ
อะไรไว้ไปดูไปตาม
ตามซะ
จักเพิ่นตามบ่ตามแต่ว่าอันข้อยเข้าไปเบิ่งอันประเทศฮานอยน่ะนะ
อ๋อ
อันประเทศ
สองฮานอย
สองฮานอย
เออ มันตรงเลยอ่ะ FC เขาส่งมาให้น่ะ
เป๊ะ
โอ้
แม่นเพราะว่ามันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อวาน
เอ ฟ
เออ มันเกิดเรื่อง
เพราะว่าถ้าติดเครื่อง
เกิดเรื่องขึ้นเมื่อวาน
ปั่นไฟเราจะไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ไม่ถ้าถ่ายอยู่
ใช่
มันเสียงดังแห้ง
แต่ว่ามันเสียงดัง
เสียงดังเสียงดังมากเสียงดังมากนะครับ
ก็คิดว่าตาชาญไปบอกให้เขาหยุดเนาะ
แต่ที่นี่น่ะ คืออยู่ตรงนี้น่ะเท่าที่นาแต่สังเกตมา ถ้าเมื่อไหร่มีการฟ้อนรำ และจุดธูปเนี่ย คนก็จะมีโชคนะมีโชค
อืม
กับเรื่องเลขนะเรื่องตัวเลข
เออใช่ใช่
แสดงว่าเพิ่นเจ้าที่นี่เนาะเพิ่นสิมัก
เพราะว่าพว
ให้ฟ้อนให้ล่ำเด้
กเราก็ไม่ พวกเราก็ ไม่รู้แล้ว
ก็ทีนี้นาแต่คิดว่าเพิ่นก็สิอยากฟังล่ำซะก่อนข้าวเดียวนึง
เออ
แมน
บ่ถึง10 นาที
แมน
บ่ถึงบ่ถึง
ไม่ถึง10 นาที
8 นาที
ไม่ถึง8 นาที
8 นาทีเฮาล่ำนะ8 นาทีกับเพิ่นก็อยากเบิ่งเฮาล่ำเนาะ
เออ
ปูเพิ่นน่ะก็แต่ว่า
เออเออ
มาเงืดเมื่อวานนี่ย่าก็ยังเงืดอยู่กับย่านี่แหละให้
เออ พอลำเสร็จปั๊บมา
นี่แหละความเชื่อความศรัทธาของเฮา
ช่างวียังไม่มาด้วยซ้ำนะ ล่ำเสร็จแล้วนะช่างวียังหันมาเด้
มันเลยก็
ซองวี่น่ะกำลังคิดว่า
ลูก
ไปเอารถเออ
เครื่องมันห่าง
ไปเอารถมา สิเอาเครื่องไปซ่อม
เจ้าเครื่องไปส่อม
เอ อ สิเอาเครื่องอันปั่นไฟนี่ไปซ่อม
อ่า
มันบ่ติดแห้งนะ
เพราะว่าถ้าเครื่องไม่ติดนี่งานพวกนี้นะครับ
งานพวกนี้ไม่เดิน
มัน
งานจะไม่ได้
นะคะ
เป็น
ไม่เดิน
เลย
เหล็กทั้งหมดนะครับ
นะนี่
เพราะว่าใช้ไฟเชื่อมออกตัดเหล็กนะคะ
อันนี้ก็
อื ใช่
อันนี้ก็ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะถ้าเชื่อไม่เชื่อนี่ก็แล้วแต่แต่ว่า
ใช่
แต่เราน่ะเชื่อ
เรา เราอยู่เราเห็นเราอยู่เราเห็นอยู่จุดนี้ก็
ใช่เราเชื่อเลยเมื่อวานนี้เราบอกว่าปู่
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เท้าคำเงินอยู่ที่
เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์ช่างวีถ้าช่างวีให้สัมภาษณ์นะคะ
ถ้าเชิญครับโอเคเนาะ
เพื่อความมั่นใจ
ก็นี่แหละยายเหมือนตาชาญบอกว่าเขาที่เขามาจกสระ
อ่าค่ะ อืม
แล้วเขาทหารน้อยนะเขาเป็นลมไป
เป็นลม
เป็นลม
เลย
พอเขาไปเรียกตาชาญมาเห็นหน้าตาชาญก็เลยยิ้มเลย
ก็ยิ้ม ยิ้มเลย
เออมันก็
มันก็เกิดเรื่องแล้วตอนนี้
เออมันก็เป็นเรื่องแปลก
ตอนที่มาจกสระน้อง
เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีลำมีอะไรอีกก็ขอให้ลองดูนะครับลองดู
ลองดู
ถ้ามีลำแล้วจะมีจุดธูปทีไรนะ บางคนก็มีโชคนะเออ
ใช่
ก็แล้วแต่คนจะเชื่อไม่เชื่อเนาะโอเคครับ
แต่พรุ่งนี้นะแต่ต้องจุดให้เพื่อนๆไปเที่ยวลาวอยู่
นะ ไปเที่ยวลาวบ่
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวยังไงค่อยรอดูถ้าพรุ่งนี้ได้จุดนะครับพรุ่งนี้ได้จุดก็
อ่าโอเค ก็เราก็จะตาม
รอดู
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่มีใครไลฟ์สดไงก็เลย
นะแต่
FC ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
อืมโอเคโอเค
เมื่อวานนี้เฮาก็ลืมไลฟ์สดเพราะว่าเฮาก็ฟ้าวอัน
เฝ้าย่าน
ย่านเพิ่นสตาร์ท
เพิ่นสตาร์ทติด เสียงดังเขาก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดเมื่อวานนี้
โอเคโอเคโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
อืม นะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะซึ่งนาแต่ก็
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ไม่มีอะไรมากนะคะคือมาเล่า
เล่าสู่ฟังนะคะให้ฟังนะคะ นะขอบคุณทุกกำลังใจนะชอบคลิปนี้
ให้ฟังนะคะว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์
ช่วย กดไลค์นะคะเป็นด้วยนะคะ
แบบนี้ขึ้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายคุณยายสมควรรอเรียนแล้วคุณ